รู้เรื่องจริงเรื่องที่พี่สาวมึงตายแล้วมึงทิ้งพี่เดี๋ยวเขาจะเชื่อกูที่กูพูดทุกอย่าง ตอนนี้เขาไม่เชื่อกูหรอกเพราะว่ามึงมีเงินเขาเชื่อคนมีเงินถ้าทุกคนที่ดูอยู่นะแล้วรู้ว่าสิ่งที่มันทำที่มันทิ้งพี่สาวมันที่มันที่แจงทิ้งแม่มันแล้วพวกมึงจะเข้าใจว่ากูเจออะไร
กรณีที่บู๊น้องชายแจงภรรยาตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่นได้ออกมาโพสต์แฉพี่สาวทิ้งศพแม่แท้ๆไว้ที่โรงพยาบาลซัดแรงอุบาทว์ลวงโลกเนรคุณจนแจงต้องออกมาไลฟ์สดพร้อมกับแม่ฟ้าน้าแท้ๆที่เลี้ยงดูแจงมาตั้งแต่เด็กล่าสุดบู๊ได้ออกมาโต้คืนอีกรอบพร้อมเผยว่าที่ออกมาโพสต์ว่าแจงเนรคุณที่จริงแล้วบู๊ไม่ได้มีปัญหากับแจงแต่มีปัญหากับน้าสาวการที่จะทำให้จุดไฟติดก็ต้องโจมตีไปที่แจงเพื่อให้มันเป็นเรื่องใหญ่โดยเจ้าตัวยังยอมรับว่าที่ผ่านมาแจงช่วยทุกอย่างตั้งแต่เด็กจนโตไม่ว่าจะขออะไรแจงก็ให้หมดเรื่องนี้ตนไม่เถียงแต่ที่ตนเถียงคือคนลวงโลกอย่างน้าสาวที่พยายามยุว่าตนมาขู่เอาเงินแจงทั้งที่ตนไม่ได้พูดพร้อมท้าถ้าตนพูดเอาเท้ามาเหยียบหน้าได้เลย
ถามได้จริงไหม ว่าใครเป็นคนขายยากันแน่ แล้วมึงมามาบังคับห้ามกูเหยียบบ้านมึงไปพูดต่อหน้าคนนู้นนี้ทั้งๆจริงๆกูเป็นเด็กมึงอ่ะพวกมึงอ่ะทำร้ายพวกกูตั้งแต่เด็กแล้วแล้วมึงมาพูดว่ามึงเลี้ยงมึงก็เลี้ยงแค่เสร็จกูถามเลยเนี่ยที่มึงบอกมึงเลี้ยงพวกกูมาแจงป๊อกเนี่ยมึงเคยพาพวกกูไปซื้อเสื้อผ้าที่ไหนมึงจำได้หรือเปล่ายี่สิบสามปีสิบปีเนี่ยมึงโกหกทั้งนั้นกูจะบอกให้